สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทีมงานเพชรไผ่หลิว วันนี้ตัวแรงน้องเล็ก ไม่ต้องเล็กดิ น้องรองนะ CAT สามสองศูนย์ Next Generation วันนี้เราลงกลางอ่างแล้วนะครับ แข็งเป๊กพี่ใหญ่ดีทูได้เปิดแนวไว้ก่อนเมื่อปีที่แล้วนะครับ น้องรองตาม ที่เป็นน้องรองเพราะตอนนี้พี่ใหญ่คือรุ่นเจ็ดครับผม ไล่ตามรุ่น โอ้ดูพลังวังชาเข้าฮะแนวนี้เราก็ใช้เบเกอร์ลุยไปก่อนนะครับ เจาะเอาไว้ก่อนแล้วก็ใช้เด็กเจนตักตามพอมันมีแนวเหลี่ยมงัดก็ยาวไปเรื่อยเลยครับแต่บอกก่อนเลยว่าตอนนี้ในสระเราโคตรเหม็นนะเหม็นพวกสาหร่ายเน่าเหม็นจริงโอ้โหกระจุยครับ ดูเฉียดเฉียด ค่อยๆไว้ค่อยๆไว้เดี๋ยวรอฟันมันสึกอีกสักหน่อยฮะเดี๋ยวลองฟันแหลมดู อื้อหือ โอ้โหไหนอ้นไปทำอะไรตรงนั้นแล้วไปพับบังฝุ่นขึ้นนะ โอ้เสี่ยงนะเมื่อกี้นะหินร่วงใส่นี่เป็นเรื่องเลยครับ กำลังก็ดีจริงๆฮะ กำลังดีจริงๆ เบรกเกอร์นี่เจาะเฉพาะแนวนี้นะฮะ พอเจาะปุ๊บเราก็ขุดลงมันก็มีแนวมาฮะมันก็เป็นความลึกที่มันต่างก็งัดออกมาเรื่อยครับงัดออกมาเรื่อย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  โอ้โหแรงก็เหลือร้ายจริงครับ Next Generation สมคำล่ำลือ แต่ว่าไปเราก็ไม่ฝืนมากนะครับ เราก็ไม่ฝืนเยอะ อันไหนขุดเข้าก็เอา ตรงไหนมันแข็งมากก็เว้นไว้เดี๋ยวรอเบรกเกอร์ลงครับ เข็ดฟัน ดูครับไม่มีโดดหนีฮะ เต็มอุ้ม เสียงนิ่มๆฮะ ไม่ได้ดุดันไม่ได้โหดอะไร แต่ทรงพลังนิ่มๆหวานๆ โอ้ดูแท็กครับดูแท็กครับผม นี่ลองงัดดูเต็มที่เลยนะฮะ เดี๋ยวต่อไปก็ ลองถ่ายใน อินแคป ดูฮะ ดูว่ามันจะสั่นสะเทือนขนาดไหน คลิปที่แล้วก็ได้ดูนะฮะ เบรกเกอร์ ในกล้องอาจจะดูไม่สั่นครับ เพราะมันมีระบบตัวช่วยกันสั่นเยอะนะฮะแต่จริงๆแล้วโอ้โหรุนแรงครับผม บ่อดินเรานี่อีกนิดหนึ่งจะกลายเป็นโรงโม่แล้วนะครับ มีแต่หินจริงๆข้างล่างฮะ นี่ตักไปเราก็ใช้โหมด payload ด้วยนะครับ น้ำหนักที่ตั้งวันนี้ก็อยู่ที่ ยี่สิบเก้า ตัน ไม่เกิน ยี่สิบเก้า ตันฮะ แต่ต้องไม่ต่ำกว่า ยี่สิบแปด เดินดูใกล้ๆดูใกล้ๆ โอ้โห ปังเข้าให้ อืม เข็ดฟันนะ ฟังเสียงนี่เข็ดฟันเลย ถ้าเกิดดูด้วยตาเปล่ากับ ลักษณะของหินวัสดุเรานี่นะ ผมฟันธงตรงนี้เลยฮะ ว่าแรงกว่าดีดีแรงกว่า ดีทูครับผม จะมากน้อยแค่ไหนไม่รู้แต่รู้เลยว่าแรงกว่าฮะ ว้าว ไม่รู้ว่าความรู้สึกผมเป็นไงนะแต่เรื่อง แรงงัดของ ดี ทู ผมก็ยังไม่เคยดูทีเหมือนกัน เดี๋ยวต้องลองไปเปิดดูในอินเทอร์เน็ต Google ซะหน่อย แรงงัดปลายพุ่งกี่เขาเท่าไหร่ ดี ทู นะฮะ แต่ในความรู้สึกเรามันบอกได้เลยครับ เพราะเราเห็นมาทั้งปีอะ ดี ทู ขุดปีที่แล้วฮะ กับเจ้า Next Gen และ Next Gen ขุดตอนนี้ มันแตกต่างครับ มันเห็นความแตกต่าง แรงม้าร้อยห้าสิบกว่าตัวนี้ออกมาหมดนะฮะงานนี้ ใช้ทุกตัว โอ้ยเข็ดฟัน ผมได้จิกนิ้วตามเลยนะ อื้อหือ มีเบรกเกอร์นำร่องไปก่อนนี่มันช่วยได้เยอะจริงๆครับ มันช่วยเรื่องของการเปิดแนวนะฮะ เปิดแนว เปิดที่มันแข็งมากเราเจาะให้มัน ร่วนไปเลยพอเจาะร่วนแล้วก็แบ็คโฮขุดครับมันก็จะมีเรื่องของระดับที่ต่างมันก็จะมีเหลี่ยมงัดฮะ ทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้น งานออกไวด้วย save รถด้วยฮะ นี่ถ้าเกิดได้ฟันแหลมน้ำมันกว่านี้อีก ทะลวง เต็มเปียโอเคครับผมขอบคุณที่ตามรับชมฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับช่องทางการติดต่อเพิ่มเติมช่องทาง Facebook เพจทีมงานเพชรไผ่หลิว เข้าไปกดติดตามกันด้วยนะครับนี่ก็ห้าโมงพอดีเลิกงานผมหกล้อคันสุดท้ายพอดี จอดแคมป์ฮะเรียบร้อยขอบคุณครับ